จานชามกินเสร็จล้างกันเองนะคะ ถ้าให้หนิงล้าง หนิงคิดค่าแรงนะ
โอ้ยไม่โกงไม่กินมาแล้วเว้ย
แม่
อ้าวที่รัก ฉันขอเงินสักห้าร้อยสิ ฉันว่าจะไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่อ่ะ คู่เก่าอ่ะใส่มานานแล้ว
ได้สิจ๊ะ อ่า นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
ยายหนิงแกรู้จักแต่จะมาขอเงินลูกชายฉันหรือไง รองเท้ามันก็ยังดีอยู่แกจะซื้ออะไรหนักหนา
คุณแม่คะ ตั้งแต่หนิงแต่งงานเข้ามาก็สองปีแล้วนะคะ หนิงไม่เคยได้เปลี่ยนรองเท้าเลย หนิงก็แค่อยากจะซื้อคู่ใหม่ก็แค่นั้นเองค่ะ
แต่ลูกชายฉันก็หาให้เธอกินให้เธออยู่โดยที่เธอไม่ต้องหาเงินสักบาทเธอจะเอายังไงอีกเธอนี่ใช้เงินเก่งจริงๆเลย
แม่ครับ แม่อย่าพูดแบบนั้นสิครับ
แม่จะพูดแบบนี้แล้วแกจะทำไม
ไม่เป็นไรค่ะแม่ หนิงไม่อยากได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อนแล้วกันนะครับแม่
จ้ะ
ที่รักจะไปซักผ้าเหรอ ฝากซักเสื้อหน่อยสิ
ได้ค่ะ แต่ว่าคุณก็ต้องจ่ายมานะคะ เสื้อเชิ้ตหนึ่งร้อยบาท ส่วนเสื้อสูทซักยากหน่อยสองร้อยห้าสิบ กางเกงอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็รวมเป็นห้าร้อยบาท
อะไรกัน เสื้อผ้าแค่นี้ตั้งห้าร้อยเลยเหรอ
งั้นถ้าคุณไม่จ่ายก็ไปซักเองกัน
โอ้ยเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ้ะ อ่ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณนะคะเจ้านาย
จ้ะอ่ะ
ไปแล้วนะคะ
ครับ
ลูกนี่มันอะไรกันเมียแกซักผ้าให้แกทำไมต้องเก็บเงินด้วย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแม่ แต่ผมว่าต่อไปอ่ะเราอาจจะต้องจ่ายเขามากกว่านี้อีก
ฮะ
โอ้ข้าวน่าทานมากเลยครับแม่
เดี๋ยวค่ะ รอก่อน หนิงขอเก็บค่าอาหารมื้อนี้เลยนะคะ ปลาทอด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แกงสับปะรดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ รวมทั้งหมดเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท เฉลี่ยแล้วตกคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เออที่รัก เดี๋ยวจ่ายรวมมาให้หนิงเลยแล้วกันนะคะ
อะไรกัน ไปกินร้านอาหารยังไม่แพงเท่านี้เลย
แพงเหรอคะคุณแม่ ถ้าแพงทีหลังคุณแม่ก็ไปทานร้านอาหารนะคะ
นี่เธอ
อ้อแล้วก็จานชามกินเสร็จล้างกันเองนะคะ ถ้าให้หนิงล้าง หนิงคิดค่าแรงนะ
โอ๊ย ไม่โกงไม่กินมาแล้วเว้ย
แม่ เออ พอดีมีของมาส่งให้ผมเหมือนกันน่ะที่รักไปเอามาให้ผมหรือยังครับ
แล้วที่รักจ่ายเงินให้หนิงหรือยังคะ
เท่าไหร่อะจ๊ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
นี่มันอะไรกัน แค่ไปรับของต้องคิดเงินด้วยเหรอ
คุณแม่คะ เวลาคุณแม่ไปทำงาน แล้วนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างให้คุณแม่ คุณแม่อยากทำงานให้นายจ้างอยู่ไหมคะ
เยหนิง งั้นฉันไปรับเองก็ได้ ฉันไม่คิดเงินหรอก
เดี๋ยวค่ะแม่ งั้นต่อไปนี้เอาแบบนี้นะคะ คุณแม่หุงข้าว ทำกับข้าว ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ไปรับหลานด้วย ส่วนหนิงก็จะออกไปหางานทำ แล้วหาเงินมาใช้ด้วยตัวเองค่ะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง เธอเป็นสะใภ้ เธอไม่ทำงานบ้าน และเธอจะให้ใครทำ
หนูทำก็ได้ค่ะ แต่หนูขอคิดค่าแรงด้วยนะคะ
เยหนิง
แม่ครับแม่เป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับว่าเมียผมเนี่ยเขามาอยู่ฟรีกินฟรีใช้เงินผมและนับจากนี้ไปเนี่ยเขาจะออกไปทำงานหาเงินเองใช้เงินตัวเองมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอครับ
งั้นต่อไปเนี้ย งานบ้านต่างๆนะ จะให้ใครทำ หรือว่าให้แม่แก่ๆเนี่ยทำ
แม่ครับแม่ไม่ต้องทำหรอกครับแต่เมียผมเนี่ยเขาแต่งงานเข้าบ้านมาก็สองปีแล้วเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวเพื่อบ้านหลังนี้หนิงก็ขอเงินแค่ห้าร้อยเนี่ยเพื่อซื้อรองเท้าใหม่มันเกินไปตรงไหนครับแม่ลองเทียบดูสิครับถ้าเราจ้างแม่บ้านเราต้องจ่ายเดือนละเป็นพันๆแต่เนี่ยเมียผมอะเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งแม่ครัวเดือนเดือนนึงเนี่ยก็ได้เป็นหมื่นๆแล้วนะครับแต่แม่ก็ชอบพูดบ่อยๆว่าเมียผมเนี่ยมาอยู่ฟรีกินฟรีผมถามจริงนะครับสิ่งที่เมียผมทำเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลยครับและแม่จะให้เขามีลูกผมสองคนแม่ลองคิดเป็นเงินดูสิครับ ชาติเนี้ยทั้งชาติก็จ่ายเขาไม่หมดหรอกครับ แม่ครับและในบ้านหลังเนี้ยมันต้องแบ่งหน้าที่กันถ้าไม่มีเมียผมเนี่ยผมจะวางใจออกไปทำงานนอกบ้านได้เหรอครับ และถ้าเมียผมออกไปทำงานข้างนอกเนี่ย ผมรับรองเลยนะครับว่าเขาหาเงินได้ไม่น้อยไปกว่าผมหรอกครับ จริงไหมครับแม่